สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ FanLakorn Thai ขอแนะนำละครใหม่ ทางช่องเจ็ด เข็มซ่อนปลาย ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ละครเรื่องนี้นำแสดงโดย บูมคิดกง นุ่นวรนุช ฐิสาวริฏฐิสา และยูโรยุทธสวัสดิ์ เชิดหญิงสาวสวยจัดแข็งนอกอ่อนในมีฉันเป็นน้องชายที่สนิทกันมาก ต่างคนต่างเป็นที่ปรึกษาพึ่งพากันให้กัน เพราะมีพ่อเจ้าชู้แบบชนะทำให้แม่ชายไหล ซึ่งอดีตเป็นผู้ดีเก่ามีฐานะ แต่ถูกชนะพลันเงินจนครอบครัวตกต่ำ เชิดสงสารแม่มากที่ต้องทนพฤติกรรมสามีแบบพ่อ จนกระทั่งเชิดได้แต่งงานและย้ายตามเรื่องบุญไปเรียนต่อปริญญาเอกที่สวิตเพื่อหนีชีวิตแย่ๆที่เป็นอยู่ แต่แล้วคนที่เชิดคิดว่าเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวกลับเป็นซาตานมีรสนิยมซาดิส ในเวลาที่ย่ำแย่ลันนาชายหนุ่มรูปหล่ออบอุ่นแสนดีก็เข้ามาในชีวิตของเชิด ทั้งคู่ตกหลุมรักและลับลอบเป็นชู้กัน แต่เรื่องบนจับได้ ลันนากับเชิดต้องแยกจากกัน โดยลันนาสัญญาว่าจะรอเชิด และเชิดคือผู้หญิงที่ลันนาจะแต่งงานด้วย แต่ทันทีที่ลันนากลับเมืองไทยและได้พบเยาวยอด ดาราชื่อดังลูกสาวเจ้าสัวยอดยุทธ เศรษฐีตัวท็อปของเมืองไทย ประกอบกับเยาวยอด เพิ่มผิดหวังเพราะเพิ่มผ่านเหตุการณ์การโดนหักหลังจากดาราหนุ่มคู่ขวัญที่รักกันมายาวนาน ลันนาเห็นโอกาสในการก้าวหน้าทางการเมืองที่ตัวเองฝันไว้จากเจ้าสัวยอดยุทธ ลันนาจึงเข้าไปดูแลหัวใจเยาวยอด จนเยาวยอดหลงรักและตัดสินใจแต่งงานด้วย เรื่องบุญที่เป็นญาติกับเยาวยอดรู้เขาก็จัดฉากบอกเชิดว่าจะหย่าให้ทันทีที่ถึงเมืองไทย และพาเชิดไปงานแต่งงานของลันนากับเยาวยอด ทำให้เชิด ช็อกสติแตกพังงานแต่งงานของเยาวยอด และนั่นคือวันแรกที่เยาวยอดกับเชิดได้เผชิญหน้ากัน ชีวิตการแต่งงานของเยาวยอดกับลันนาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ในขณะที่เชิดมีบุเรศเพื่อนสนิทของฉันที่แอบหลงรักเชิดมาตั้งแต่สมัยเด็ก เขามาคอยดูแลอยู่ห่างๆ แต่เชิดจำบุเรศไม่ได้ บุเรศแสดงตัวเป็นแค่เด็กส่งผักของห้าง ทั้งที่ความจริงเป็นลูกชายบุรินทร์เจ้าของห้างที่เชิดทำงานอยู่ ลันนายังแอบตามตื้อเชิดไม่เลิก หว่านล้อมคำหวานจนเชิดเผลอใจจูบลันนา โดยมีนุชรีผู้จัดการของเยาวยอดถ่ายคลิปไว้ได้ เยาวยอดแค้นมาก เรื่องบนยุให้เอาคืนเชิดพานชัยไล เพราะรู้ว่าชัยไลโรคหัวใจกำเริบเข้าโรงพยาบาล ทำให้เชิดเสียใจ เพราะเป็นห่วงแม่มาก จนยอมแพ้ถึงกับยอมกราบเท้าเยาวยอด ขอให้อย่าปล่อยคลิปออกสื่อ เพราะชัยไลอาการวิกฤตมาก เยาวยอดที่ฝันจะมีลูก มีครอบครัวที่อบอุ่นมาทั้งชีวิต จึงยอมปล่อยเรื่องเชิด และขอสัญญาจากลานาว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ด้วยร่างกายที่อ่อนแอและภาวะแท้งคุกคามเยาวยอดจึงต้องนอนนิ่งบนเตียงเพื่อรักษาชีวิตลูกไว้สามเดือน เพราะถ้าแท้งครั้งนี้เยาวยอดจะมีลูกไม่ได้อีกเลย เจ้าสัวยอดยุทธส่งคนไปสั่งสอนเชิดที่เป็นต้นเหตุให้ลูกสาวเกือบแท้งบุเรศกับฉันมาช่วยไว้ทัน แต่ฉันโดนทำร้ายจนแขนหัก เชิดโกรธมากเข้าใจว่าเยาวยอดรู้เห็นกับการส่งคนมาทำร้ายตนและฉัน สงครามระหว่างผู้หญิงสองคนจึงเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการแย่งชิงลันนา แต่ในระหว่างการฟาดฟันกันฉันที่ปลื้มเยาวยอดก็มีเหตุให้บังเอิญได้เจอกับเยาวยอดในมุมที่ไม่มีใครเห็น เยาวยอดมีมุมเศร้าเหงา มีปมบางอย่าง และมีด้านที่อ่อนโยน เยาวยอดก็รู้สึกสบายใจและเป็นตัวเองที่สุดเมื่ออยู่กับฉัน แต่ด้วยความแค้นเชิด เยาวยอดที่เห็นว่าฉันมีใจให้ เลยคิดจะใช้ฉันเป็นเบี้ยเพื่อเดินเกมที่ทำให้เชิดไม่เหลือใคร ปมแค้นของเยาวยอดกับเชิดยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงความสัมพันธ์ที่มีกับบุเรศฉันและลันนา นำพาให้ทุกคนต้องเผชิญกับเหตุความเป็นความตายโศกนาฏกรรมรักที่ทิ้งบาดแผลลึกจากคมปลายเล่มของความแค้นจะจบลงยังไง ติดตามกันต่อได้ในละคร เข็มซ่อนปลายออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ด FanLakorn Thai ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆของ FanLakorn Thai ที่ลงใน YouTube ทุกๆวันด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ